เฮียมากับฝน โยฮันซาโก้ถือว่าเป็นนักแข่งที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับกับตอนท้ายของการแข่งขันในประเทศอาร์เจนตินาที่สนามริโอฮอนโด ซึ่งเป็นสนามที่ 2 แล้วนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP โยฮันซาโก้เป็นนักแข่งที่สามารถรีดความเร็วออกมาได้นะครับจากตัวแข่งของดูคาติกับครึ่งหลังของการแข่งขันที่ประเทศอาร์เจนตินาและโยฮันซาโก้กลายเป็นนักแข่งที่สามารถเรียกฟอร์มการแข่งขันได้นะครับในสนามเปียก ซึ่งใครๆหลายคนนั้นก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับว่าเฮียแกนั้นจะไประเบิดกรวดข้างสนามหรือไม่นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วโยฮันซาโก้มักจะไม่ค่อยจบการแข่งขันครับแล้วก็ไประเบิดกรวดอยู่ข้างสนามอยู่เป็นประจำเลยนะครับซึ่งสนามสุดท้ายที่โยฮันซาโก้นั้นสามารถขึ้นโพเดียมได้นะครับก็อยู่ที่สนามซักเซนริงนะครับประเทศเยอรมนีนะครับในฤดูกาล 2022 ครับหรือว่าปีที่ผ่านมาและอย่างไรก็ตามครับโยฮันซาโก้นั้นก็ออกมายืนยันนะครับว่ากับการแข่งขันที่ประเทศอาร์เจนตินานั้นการยึดเกาะของเดสโมซิดิซี่หรือว่าตัวแข่งของดูคาตินั้นกับการแข่งขันในสนามเปียกรถของดูคาตินั้นสามารถมีการยึดเกาะที่ดีนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมันก็ส่งผลให้เฮียโก้นั้นสามารถขึ้นโพเดียมได้นะครับหลังจบการแข่งขันแล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับและมันก็เป็นที่ยืนยันได้แล้วนะครับว่าโยฮันซาโก้นั้นสามารถขี่ในสนามที่เปียกได้ดีนะครับและ signature ของโยฮันซาโก้นั้นก็คือการตีลังกากลับหลังนะครับถ้าหากว่าเฮียโก้สามารถชนะการแข่งขันได้และมันก็เป็นอะไรที่แฟนๆนั้นต่างวาดฝันกันเอาไว้นะครับว่าอยากจะเห็นการตีลังกากลับหลังของโยฮันซาโก้ในคลาส MotoGP นะครับนอกจากนี้นะครับโยฮันซาโก้นั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าถ้าจะให้ผมพูดถึงความเร็วมันเป็นอะไรที่เสียเปรียบมากๆครับนักแข่งคนอื่นๆนั้นสามารถเรียกฟอร์มได้ตั้งแต่ต้นเกมการแข่งขันและนักแข่งคนอื่นๆนั้นสามารถมีการยึดเกาะที่ดีตั้งแต่ต้นเกมการแข่งขันส่วนตัวผมนั้นต้องนวดยางตั้งแต่ต้นเกมการแข่งขันและมันทำให้ผมนั้นเริ่มเกมช้ากว่าคนอื่นๆครับแต่เมื่อผมมีอุณหภูมิที่ดีแล้วผมก็สามารถเรียกความเร็วได้จากตัวรถแข่งแต่กว่าที่ผมจะสามารถเรียกความเร็วจากตัวรถแข่งได้มันก็ปาไปครึ่งเกมการแข่งขันแล้วครับและมันน่าเสียดายมากๆครับที่มันปาไปครึ่งเกมและมันเป็นการเริ่มต้นที่ช้ามากๆครับผมเกือบจะล้มอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับสิ่งแรกที่ผมจะต้องต่อสู้นั่นคือตัวเองมันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบมากๆครับในท้ายเกมการแข่งขันในตอนท้ายเกมการแข่งขันที่ผมมีความเร็วแล้วผมพยายามมองหามาโก้เหมือนกันอยู่นะครับแต่ว่าเวลาของมาโก้นั้นน่าทึ่งมากๆครับกับสนามเปียกมาโก้มีเวลาที่ดีครับมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ที่สนามบุรีรัมย์ประเทศไทยแล้วที่สนามช้างบุรีรัมย์บ้านเรานะครับมาโก้นั้นก็ได้โพลไปนะครับโดยจากรอบคัดเลือกที่บุรีรัมย์ประเทศไทยในฤดูกาล 2022 ที่ผ่านมานะครับมาโก้สามารถออกสตาร์ทในอันดับที่ 1 ได้นะครับและกับการแข่งขันที่อาร์เจนตินาเป็นสนามเปียกมาโก้ก็สามารถจบการแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมมาเป็นอันดับที่ 1 ด้วยและการแข่งขันที่อาร์เจนตินามันเป็นโพเดียมครั้งแรกของผมในฤดูกาล 2023 และก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นที่เยอรมันในฤดูกาล 2022 มันเป็นโพเดียมครั้งสุดท้ายของผม และถ้าจะให้ผมพูดตรงๆก็คือการแข่งขันสนามเปียกนั้น มันทำให้ผมกล้าที่จะลองมากกว่าคนอื่นๆ และการแข่งขันสนามเปียกนั้น มันทำให้คนอื่นๆนั้นไม่กล้าเสี่ยงกับตำแหน่งที่เป็นอยู่ทำให้ผมนั้นสามารถแซงคนอื่นๆได้บวกกับความเร็วที่ผมมี และหลังจากนี้ผมจะสนุกกับการแข่งขันให้มากขึ้นครับ ผมจะพยายามขึ้นโพเดียมและลิ้มรสของโพเดียมให้ได้ตลอดทั้งฤดูกาลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ